J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย สมาชิกก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับ อีกวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก็จะได้หยุดพัก และก็ได้เจอกันที่โรงเรียนหรือเปล่านะครับ ก็อดทนนิดนึงนะครับ อาจจะบางคนอาจจะแบบเรียนแล้วมันไม่โอเค อาจจะชอบออนไซต์ที่โรงเรียน เพราะนั้นต้องต้องปรับตัวเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวคาบลูกเสือนะครับ อันนี้คาบลูกเสือก่อนเลย จากที่ได้นัดหมายนะครับ ให้ไปฝึกท่องคำปฏิญาณของลูกเสือนะครับ และก็กฎของลูกเสือ เพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยได้ลงสนาม ไม่ค่อยได้ลงฝึก เนื่องจากโควิดตัวร้ายนะครับ มาให้เราแบบไม่ได้ไม่ได้ลงฝึกต่อเนื่อง มันอาจจะทำให้เราลืมไม่ค่อยได้ท่องนะครับ ถ้าเราท่องคำปฏิญาณได้ กฎลูกเสือได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนาะ เนื่องจากสถานการณ์มันไม่ได้ทำให้เราเข้าค่ายก็ไม่ได้เข้านะครับ เปิดกองก็ไม่ได้รู้ลำดับขั้นตอน เพราะนั้นเราต้องฝึกท่องกฎและคำปฏิญาณให้มันขึ้นใจเลย ถามตอนไหนต้องตอบได้ตอนนั้นนะครับ คำปฏิญาณก็จะมีสามข้อนะครับ สามข้อด้วยกัน ก็ให้เราท่องจำให้ได้นะครับ สามข้อ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่านะครับ ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองนะครับ ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือนะครับ มีสามข้อเนาะ เราต้องจำให้ขึ้นใจเลย เพราะมันต้องใช้ป สี่ ห้า หก นะครับ ต้องได้ใช้เนาะต่อไปกฎของลูกเสือมันมีอยู่สิบข้อนะครับ อันนี้จะยากขึ้นนิดนึง แต่ต้องจำให้ได้ ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้นะครับ ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อสาม มีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อห้า ไอ้ข้อสี่ ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนนะครับ และก็เป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลกข้อห้า ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อหก ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อเจ็ด ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อแปด ลูกเสือมีใจร่าเริงไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อเก้าลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ข้อสิบ ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนะครับอันนี้เราต้องท่องก่อนเรียนนะครับและต้องจำให้ได้เรียกใครปุ๊บต้องต้อง จำให้มันได้ต้องท่องทุกวันนะครับท่องให้มันจนชินเลยเหมือนเราสวดมนต์ เหมือนเราร้องเพลงชาตินะครับ อันนี้ท่องให้ได้เนาะ อ่ะสไลด์มาแล้ว จากคาบที่แล้วนะครับที่ให้ทำไป อันนี้ถึงหน้าไหนแล้วเนี่ย หน้านี้หน้าเท่าไหร่เนี่ยหน้าสี่สิบ
ถึงหน้าสี่สิบเจ็ดนะครับ
อ๋อสี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยนี่หน้าไหนครับเนี่ย นี่เหรอสิบข้อนี่เหรอเฉลยได้ยัง
ไม่ใช่ครับ
อันนี้หน้าไหนเนี่ย
หน้านี้แหละครับ
หน้านี้แหละครับ หน้านี้แหละครับ
ข้อสองใหญ่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าข้อสองใหญ่นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหม ลูกเสือสามัญนะครับปฏิบัติการแสดงรหัสของลูกเสือสามัญแล้วก็ตอบคำถาม วัตถุประสงค์นะครับ วัดอ้าวต่อนะครับ ถึงวัตถุประสงค์ของการแสดงรหัส ของลูกเสือสามัญคืออะไรก็คือเพื่อให้เรารู้และเข้าใจว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับ การแสดงรหัสของลูกเสือเหมือนกับการทำวันทยาหัตถ์หรือไม่อย่างไร ใช้ท่าทางในการปฏิบัติและก็สัญลักษณ์จัดเรียงนิ้ว มือเหมือนกันนะครับแสดงรหัส ก็สามนิ้วนะครับวันทยาหัตถ์ก็สามนิ้วเปลี่ยนจากแสดงรหัสด้านข้างมือขวาใช่ไหมครับก็เปลี่ยน เป็นวันทยาหัตถ์บริเวณหางคิ้วแทนนะครับแสดงรหัส วันทยาหัตถ์นะครับจำให้ได้การแสดงรหัสของลูกเสือสามัญแตกต่างจากการทำวันทยาหัตถ์อย่างไร ก็คือยกข้อศอกงอนะครับชิดลำตัว หันฝ่ามือข้างหน้าสูงเสมอไหล่ในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือแสดงรหัส เนี่ยสามนิ้ว นะครับให้มันตั้งฉาก อันนี้เป็นวันทยาหัตถ์ ถ้ามีไม้พองหรืออาวุธก็จะเป็นวันทยาวุธนะครับนี่ก็จะมีไม้ไม้พองเนี่ยสมมุตินี่เป็นไม้พอง นี่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะต่างกันถ้าเป็นวันทยาวุธต้องใช้มือซ้ายนะครับไม้พองจะอยู่ฝั่งขวามือ นะมันจะเปลี่ยนกันแต่เราไม่มีอาวุธไม่มีไม้พองเราก็จำแค่แสดงรหัสวันทยาหัตถ์นะครับแยกให้ออก เนาะมันหัตถ์เหมือนกัน นิ้วทั้งสามมีความหมายยังไงนะครับก็คือคำปฏิญาณของลูกเสือสามัญทั้งสามข้อ เห็นไหมที่มา ข้อที่หนึ่งลูกเสืออะไรครับ ไอ้ข้อหนึ่งข้าจะอะไร คำปฏิญาณข้อหนึ่งอะไร
จงรัก
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
อ่า
ศาสนา พระมหากษัตริย์
ข้อสองข้าจะ
ช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ช่วยเหลือผู้อื่น
สาม ปฏิบัติใช่ไหมครับ
ว่าจะปฏิบัติตามกฎ
อ่า อันนี้คือที่มานะครับ ที่ที่เขาถามข้อที่สี่ นิ้วทั้งสามมีความหมายยังไง แล้วก็ตอบไปเลยว่าเป็นคำปฏิญาณของลูกเสือสามัญทั้งสามข้อ นะครับ ต้องตอบให้ได้นะ เสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
อ่า เขียนให้สวยงามนะครับ จำให้ได้ คำปฏิญาณสามกฎสิบข้อ วันทยาหัตถ์ แสดงรหัสแค่นี้นะครับ ส่วน วันทยาวุธเนี่ยยังไม่ต้องจำ เพราะว่ามันต้องมีอาวุธนะครับ จะเป็นพวกไม้พอง หรือ อาวุธที่เขาเรียกเป็นไม้งามครับ เป็นง่าม เนาะ อันนั้นก็ไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น แต่แยกแค่วันทยาหัตถ์กับวันทยาวุธให้ได้ นะครับ เวลาผู้กำกับเขาสั่งปุ๊บ จะได้ทำถูก สั่งวันทยาหัตถ์ปุ๊บ ขึ้นมาหางคิ้วเลย มือลง แสดงรหัส มือลง เห็นไหมครับ ทำให้มันเป็นสเต็ป ถึงไหนแล้ว ข้อหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม มีใครไม่เสร็จตรงนี้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวใช้นี้ขีด มีใครยังไม่ถึงตรงนี้ไหม ที่ครูขีด มีใครยังไม่ถึงไหมครับ เลยหมดแล้วใช่ไหม ข้อที่สามนะครับ ให้ลูกเสือเล่าถึงประวัติของการจับมือซ้ายให้เพื่อนฟังและสรุปสิ่งที่เข้าใจนะครับ ตัวอย่างคำตอบ อันนี้อาจจะลอกตรงนี้ก็ได้ ตัวอย่างคำตอบนี้นะครับ ลอกนี้เลย เมาส์ไม่ดีอ่ะ ตัวอย่างคำตอบ เมาส์กระตุกนะครับ เมาส์รวน พอเมาส์รวนปุ๊บขีดก็ไม่ตรง นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลย เมื่อนักเรียน เมื่อนักรบนะครับ แสดงการทักทายกัน พวกเขาก็จะวางโล่ในมือซ้ายนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ตนเองในขณะที่มือขวายังถืออาวุธอยู่นะครับ เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญความจริงใจ แสดงถึงความไว้ใจซึ่งกันและกัน ด้วยการจับมือซ้ายนะครับ อันนี้ลอกลงไป มองเห็นไหมครับ มันซูมขึ้นแล้วมันชัดไหม มีใครยังไม่ถึงข้อสามไหมครับ ก็ขยายขึ้นมันก็จะแตก เสร็จยังครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะ ข้างบนมีใครยังไม่เสร็จไหมครับ สี่ข้อข้างบนมีใครยังไม่เสร็จไหม เนี่ยสี่ข้อข้างบนนี้มีใครไม่เสร็จไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่าง สิบข้อนี้ทำยัง เดี๋ยวให้ทำสิบข้อนั้นนะครับ เอาไว้เฉลยคาบหน้าดีกว่า นะ เขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บทำสิบข้อนะครับ ให้เสร็จ เอาไว้เฉลยคาบหน้า เปิดหนังสือได้ อย่าลืมทำสิบข้อให้เสร็จนะครับ